สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอคุยเรื่องดรเอนะคะ แล้วก็นางงามหน้าจักรวาล ซึ่งก็หล่นตุ๊บลงไปนะเพราะเหตุใดนะคะ แล้วถ้ามีเวลาเหลือนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องพิมรี่พายนะคะ อันนี้ขอเริ่มต้นที่ดรเอก่อนนะคะ ดรเอตอนนี้ก็มีฉายาว่าดรเอไอน์สไตน์นะคะคือ ที่ดิฉันจะมาพูดก็เรื่องนี้แหละนะคะว่า เปิดตัวปุ๊บก็เจอ ของจริงปั๊บนะคะ คือ fact check นะคะจะมี fact check นะคะ ปกติแล้วคือประเทศอย่างเช่นประเทศอเมริกาเนี่ยหลังจากที่อภิปรายเสร็จเนี่ยเขาจะมี fact check นะคะว่าใครพูดจริงใครพูดผิดใครพูดผิดไปจากข้อมูลที่เป็นจริงนะคะมีอะไรบ้างเขาจะมีพวก AI อ่ะนะระบบ AI อ่ะเช็คให้เลยเดี๋ยวนั้นนะคะพอหลังจากอภิปรายเสร็จนะคะเขาก็จะ list ออกมาเลยนะคะว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริงนะคะก็สร้างความเชื่อถือนะคะให้กับประชาชนนะคะว่า นะคะ ตัวแคนดิเดตคนนี้นะคะสมัครสสคนนี้นะคะ พูดจริงหรือเท็จนะคะเราจะเชื่อถือเขาได้ไหมนะคะ เขาจะมีออกมาเลยนะอันนี้คือระบบ ที่เขาใช้ในต่างประเทศนะคะฉะนั้นของเราก็ดรเอก็เจอคนแรกนะคะที่เจอ fact check นะคะตอนนี้มันกลายเป็นว่าดรเอนั้นก็พูดในลักษณะที่นานมากนะคะหาเสียงนานมากในช่วงนี้นะคะแล้วก็พูดเป็นตุเป็นตะนะคะพูดเป็นตุเป็นตะนะคะหลังจากที่ หนังสือพิมพ์มติชนนะคะเขาก็อีเมลไปถามดร เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยถามว่าจริงหรือเปล่ารู้จักดรชัชวีหรือเปล่าสุชัชวีหรือเปล่า นะคะ ก็ได้รับคำตอบมาใช่นะผมรู้จักเขาดีนะคะเขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กนักเรียนที่เก่งมากมีความสามารถมากอันนี้ผ่านไปได้นะคะได้รับคำรับรองนั้นถือว่าผ่านไปนะคะแต่คำถามที่สองอีกที่เขาอ้างว่าดรเฮอร์เบิร์ตน่ะคุณน่ะนะคะ professor เนี่ยนะคะเป็นนายญาติเป็นหลานนะคะ grandson นะที่จริงน่าจะใช้คำว่า great grandson นะคะเป็นเหลนมากกว่านะคะเป็นเหลนของไอน์สไตน์จริงหรือเปล่านะคะดังนั้นดรเฮอร์เบิร์ตเนี่ยเขาก็รีบบอกเลยนะคะชัดเจนเลยนะคะเขียนว่าเขาไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นเหลนหรือเป็นหลานนายโรเบิร์ตไอน์สไตน์ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ยังมี ชัดเจนตรงนี้อีกว่าไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดเลยนะคะ no relation นะคะฉะนั้น No relation นะคะ แล้วก็ คือไม่ relate ไม่เกี่ยวข้องกันใดๆทั้งปวงนะคะ ฉะนั้นก็ ดร.เอทำไงล่ะก็เสียหน้าสินะคะโอ้โหเปิดตัวใหญ่โตมากนะคะแล้วอยู่ๆมันกลายเป็นคล้ายๆว่าคนก็บอกโอ้โหเป็นตุเป็นตะนะคะถ้าภาษาอย่างเราก็บอกยกเมฆมาได้ยังไงนะคะนี่ดร.เอเราก็เข้าใจนะที่ดร.เอ ให้เหตุผลมาว่ามันเป็นความเชื่อรุ่นพี่พูดต่อๆกันมานะคะเหมือนกับเดินสายแก้ตัวนะ แต่จริงๆแล้วดร.เอมาถึงระดับนี้แล้วจะเป็นผู้ว่าสสแล้วนะคะคุณจะต้องมีความกล้าหาญนะคะที่จะ กล่าวคำขอโทษนะคะ ง่ายๆเลยอ่ะขอโทษครับโอ้ยผมก็คิดว่าจริงอะนะคะผมก็คิดว่าจริงผมจึง เชื่อมั่นเลยอะนะขอโทษประชาชนจริงๆผมไม่ได้เช็ค กับ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ให้ชัดเจนอีกทีก่อนที่จะมาพูดนะคะอันนี้นะคุณจะได้ใจประชาชนไปเลยอันนี้นี่ด้วยความหวังดีนะคะว่าดร.เอนะก็ดูแล้วก็เป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นนักเรียนดีเด่นของ MIT นะคะแล้วก็ อะไรสร้างแรงบันดาลใจตรงนี้ก็ได้เยอะอยู่แล้วนะเป็นด็อกเตอร์ยังหนุ่มนะแล้วเป็นผู้ที่มีความสามารถวิสัยทัศน์นะคะวิสัยทัศน์ดีนะคะแต่จะทำได้จริงหรือเปล่าเราก็ต้องให้โอกาสนะคะแต่นี่กรณีที่ไป เกี่ยวโยงกับไอน์สไตน์นี่เหมือนใครว่ากลายเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนะคะกลายเป็นเรื่องยกเมฆกลายเป็นเรื่องพูดตุตุตะตะอะไรไปนะคะซึ่ง ระดับนี้แล้ว เรื่อง fact check เนี่ยต้อง ก่อนจะมาพูดคุณจะพูดเรื่องอะไรบ้างเอ๊ะเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่านะคะเอ๊ะเรื่องนี้มันใช่หรือเปล่านะคะมันต้องมีการ ไตร่ตรองก่อนนะคะไม่ใช่คุณบอกโอ้นี่จะต้องได้ใจประชาชนแน่เลย นะคะ แล้วพอคุณพลาดไปคุณจะแก้ตัวไงตอนนี้คุณเหมือนกับเดินสายแก้ตัวนะคุณมีทิฏฐิมานะนะผู้นำนั้นจะต้องลดอีโก้นะเมื่อคุณลดอีโก้ได้ตรงนี้นะคุณ ไปไหนคนเขาก็ให้อภัยให้โอกาสคุณนะคะขอให้คุณลดอีโก้นะไม่ใช่ว่า โอ้ยตอนนี้นะคนเวลาหาเสียงเนี่ยนะคะเราหูยกมือไหว้ชาวบ้านอะไรนี่เราคุกเข่าประนมมือนะคะไปวัดเข้าวัดเข้าว่า คือเรา คือให้ความนับถือ ทุกคนทุกระดับนะคะแต่ถ้าหากคุณขอโทษไม่เป็นเนี่ยก็แสดงว่าทิฏฐิมานะของคุณนะมันยังอยู่ข้างในอยู่นะคะ ทิฏฐิก็คือ ความเห็นของตัวเองนะคะเป็นใหญ่นะฉันถูกฉันใช่นะคะมานะก็คือถือตัวเองถือตรงว่าเก่งนะคะไม่ยอมคนไม่ยอมลดนะคะเก่งสุดไม่ยอมลดตัวตนนะคะ นั้นอันนี้มันก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะเรื่องทิฏฐิมานะนี่คุณจะต้องขอโทษให้ได้นะคะ ถ้าคุณขอโทษเมื่อไหร่นะคะ ประชาชนก้าวข้ามจุดนี้คุณไปได้นะคะอันนี้ด้วยความหวังดีจริงๆนะคะฉะนั้นก็อยากให้ดร.เอนั้นนะคะในเมื่อคุณเปิดตัวใหม่คุณก็เจอของจริงเลยอันนี้ของจริงเวทีจริงเลยนะคะสนามจริงนะคะเมื่อคุณผิดพลาดตรงนี้ก้าวข้ามไปเลยนะคะ ด้วยการขอโทษประชาชนซะนะคะให้มันเป็นเรื่องที่ขำๆไม่ทราบว่าโอ้ดูสิผมพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั้นเราต้องอ่อมน้อมถ่อมตนตรงเนี้ยนะคะ ต่อไปเรื่องของนางสาวจักรวาลนางงามจักรวาลนะคะ จริงๆไอ้เราก็ไปสู้กับเขาจริงๆแล้ว นางงามนางสาวไทยของเราเนี่ยแอนชิลี่เนี่ยนะคะ ก็สวยแบบไทยเลยนะหน้าเขาออกไทยเลยนะคะ แต่โครงสร้างเขาเป็นฝรั่งเท่านั้นเองนะคะ เขาก็ใช้อะไรอะความที่เขารูปร่างเขาใหญ่แล้วเขาเคยเป็นนางแบบที่ ถ่ายแบบเสื้อผ้าของคน plus size อะ คือบวกบวกกันนะคะ plus size ก็คือ extra นะคะ ฉะนั้น เมื่อเขาเอาจุดนี้มาแคมเปญในเวทีจักรวาลนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า มันผิดเวทีหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ real size beauty มันเป็น oversize beauty หรือเปล่า beauty หรือเปล่านะคะเพราะว่าหนึ่งหน้าท้องก็หลามนะคะซึ่งหน้าท้องหลามนี่มันกำจัดได้นะคะจะกำจัดได้ทำไมจะกำจัดไม่ได้กำจัดได้ค่ะอันพวกซิกแพคทำไมเขาทำได้เขาคลอดลูกเขาท้องป่องอยู่ตั้งนานนะคะ9 เดือนอะไรไขมันแล้วท้องยืดไปตั้งนานเขายังซิกแพคกลับมาได้นะคะฉะนั้นตรงนี้เราทำได้นะทางกองประกวดหรือกรรมการเขาก็มองเห็นนะว่ามันไม่ใช่เรื่องสุดวิสัยซึ่งมันไม่ใช่ว่าโอ้หุ่นคุณใหญ่แต่คุณก็บอกว่าฉันใหญ่อย่างเงี้ยคุณจะเอาฉันไหมล่ะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะนั่นหน้าคุณสวย perfect นะคะ แล้วรูปร่างคุณมีอะไรอะข้อโต้ข้อที่ว่าคนจะเอามา ต่อแย้งกันนะว่าเออคนนี้ ท้องโตไปหน่อยนะคนนั้นเขาสวยกว่าให้คนนั้นไป มันจะไม่ได้มีข้อขัดแย้งกันตรงนี้นะคะแล้วคุณก็ต้องทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะคะก่อนจะไปนะคะฉะนั้นเราพลาดตรงนี้เราพลาดตรงที่ว่าเรา เอาไปบอก real size beauty แล้วก็คุณก็ misleading เขาเรียกว่านำ ให้ข้อคิดเนี้ยนำพวกที่เป็นแฟนคลับเนี่ยต่อสู้กันอุตีกันในวุ่นวายไปหมดเลยนะในโลกโซเชียลนะคะที่เขาไปอ่านจนกระทั่งไม่กล้าจะคอมเมนต์ละที่จริงเราอยากจะคอมเมนต์ไปว่าเนี่ยนะ ที่จริงก็คอมเมนต์ไปแล้วไปหาอ่านดูนะ <laughs> ว่าเนี่ยเสียดายหน้าท้องนะ มันน่าจะ firm กว่านี้ มันน่าจะ six pack สักหน่อยนะ น่าจะเข้าคอร์สได้นะคะ เพราะว่าไอตอนเดินทางไปสนามบินโอ้ป่องออกมาชัดเจนมากนะคะ คือนางงามมันต้องเตรียมพร้อมหมดนะคะมันต้องเตรียมพร้อมหมดจริงๆกันนะคะ หน้าตาเราแพ้เขาไหมได้สัดส่วนไหมฟันเราเรียง สวยไหมนะ เรื่องผิวเนี่ยเรื่องไม่ใช่เรื่องอุปสรรคความงามหรือได้มงเลยนะคะฉะนั้นพวกแอฟริกาใต้เนี่ยเขาจึงได้มงบ่อยๆนะคะ เพราะว่า โครงสร้างเขาดีนะเขาสวยสวยชัดเจนนะคนดำนี่โอ้สวยสวยเจ็บมากนะคะสวยแบบสวยเจ็บจริงๆนะคนขาวสู้ไม่ได้ แล้วคนไทยเราเวทีไทยเรานะคะ ควรจะให้โอกาสคนที่ผิวเข้มนะคะผิวเข้มไปสู้เนี่ยมีโอกาสได้นะคะเพราะว่าเวลาคนผิวเข้มสวยเขาจะสวยชัดนะสวยคมนะสวยแล้วขึ้นอะแต่งตัวขึ้นถ่ายรูปขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นก็เป็นความผิดพลาดของ กองประกวดไทยหรือเปล่านะคะที่ว่า เรื่องวินัยเอ่ยนะคะเรื่องการที่คุณเอาจุดเนี้ยไปโต้เถียงนะดังนั้นนางงามเนี่ยก็เลยขาดความมั่นใจ พอไปเจอคนอื่นที่เขามีความพร้อมกว่านะคนนั้นก็เช้งกันเดะนะคะคนนี้ก็สวยคนนั้นก็เดือดพวกทุกคน real size หมดนะคะ real size beauty หมด เพราะก็ไซส์ของเขาอะนะคะไซส์ของเขาทั้งนั้นเลยนะคะแล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือนางงามมาจากสิงคโปร์นะอันนั้นก็ผอมก็ยังได้เลยอะนะสิงคโปร์ก็ยังได้เข้ารอบอะนะคะฉะนั้นเราก็จะไปเอาไปโต้เถียงกับเขาเราต้องตามที่เขามาตรฐานของเขาเขาพิจารณายังไง อย่างเช่นคนที่หนึ่งกับคนรองอันดับหนึ่งนะคนที่ได้มงกับรองอันดับหนึ่งเนี่ยนะคะ แค่ยิ้มสวยกับไม่สวยต่างกัน อีกคนก็ได้มงไปแล้วนะคะ แค่อีกคนหนึ่งตอบคำถามดีกว่าอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ยังได้มงไปแล้วนะคะถ้าหากกรณีที่สูสี แต่ส่วนมากทุกคนก็สวยมาแล้วนะคะแค่ขอให้รูปร่างความสมส่วน มีข้อตำหนิน้อยที่สุดนั่นแหละ คุณจะได้ใจกรรมการ อันนี้ก็เป็น หยิบยกมานะคะ เพราะว่าความเห็นของเราแตกกระจายหมดนะคะ แล้ว FC เขานี่เก่งมาก อันนี้ข้อดีคือ FC ให้แรงสนับสนุนให้กำลังใจอูสุดยอดเลยนะคะ มงสามมงสามมาแน่ มงสามแม่ฟาดแม่ฟาดแรงนะคะ แม่จึ้งมากอะไรเงี้ยนะคะเขามีศัพท์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเราอ่านแล้วเราก็นะคะน่าชื่นชมแฟนคลับนะคะ ต่อไปก็เรื่องพิมรี่พายนะคะเราคงรู้จักพิมรี่พายดีนะคะแม่ค้า ปากจัดจ้านนะคะฉะนั้นกรณีหมอเถื่อนเนี่ยเข้าไปได้ไงหมอเถื่อนก็คือก็เข้าไป เมืองไทยนี่มันไม่ได้เลยนะเรื่องความงามเนี่ยหมอเถื่อนพยาบาลเถื่อนหมอกระเป๋าฉีดแล้วตายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังมากเลยนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเงินมากมายและพิมรี่พายก็ทำธุรกิจของเขาแม้รวย100 ล้านภายใน10 นาทีทำไมเจ้าต้องมาแคร์กับไอ้เรื่องคลินิกอันนี้นะคะอันนี้มันเสี่ยงมากเลยนะคะถ้าหากว่าเขาสาธารณสุขเนี่ยไปเจอผลิตภัณฑ์ปลอมเข้าไปอีกนะคะ พวกที่ฉีดไปแล้ว14คนเนี่ยโอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วนะคะมันก็ต้อง ยังไงเลย มันจะต้องไปอุดตันมันจะต้องเกิดมันเข้าไปแล้วมันก็จะทำพิษแหละนะคะมันจะรอเวลาเท่านั้นเองนะคะอันนี้กรณีที่ผลิตภัณฑ์ปลอมนะคะแต่ถ้าผลิตภัณฑ์ดีหรือของแท้ก็รอดตัวไปนะคะก็จ่ายแค่ค่าเสียหายค่าทำขวัญนะคะก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังมีดราม่าอยู่ทุกตอนนี้นะคะแล้วก็เรื่องกรณีอภัยโทษนะคะแถมอีกนิดหนึ่งเรื่องกรณีอภัยโทษก็นายกของเราก็เพิ่งจะตั้งคณะกรรมการไปให้ดูว่ายังไงยังไงเราจะแก้ไขยังไงนะคะก็เป็นเรื่องที่เสียใจนะคะที่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงนี้นะถือโอกาสที่จะเอาช่องทางทางนี้นะช่วยเหลือพวกพรรคพวกตัวเองมันคิดอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นะคะนอกจากช่วยเหลือพรรคพวกตัวเองนะคะฉะนั้นก็ขยันนำแต่เรื่องปวดเสียนมาให้นายกลุงตู่ของเรานะคะงั้นดิฉันก็ขอคุยเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้ก็มาคุยเท่านี้นะคะโอกาสต่อไปนะคะดิฉันก็คงจะทำคลิปนะคะหลากหลายมากขึ้นนะคะเรื่องการเมืองเราก็คุยกัน ในโอกาสที่เราอยากคุยนะคะดิฉันก็ มีความรู้สึกตอนนี้เราก็เห็นอะไรก็โอเคแล้วนะคะไม่ค่อยจะโกรธไม่ค่อยจะโมโหใครแล้วนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่อยากจะค่อยระบายแต่ใครอยากจะมาคุยมาระบายเราก็ถือโอกาสนี้แล้วคุยกันเรื่องการเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ประเทศไทยชนะนะคะสวัสดีค่ะ Take care รักษาสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ